ขอบคุณคุณพรหมเมธ เบญจรงค์กิจค่ะ และขอแสดงความยินดีกับบริษัทที่ได้รับการประกาศรายชื่อ ในระดับดีถึงดีเลิศ และบริษัทที่ได้รับการประกาศรายชื่อตาม Top Quartile ของแต่ละ Market Cap ในแต่ละกลุ่มด้วยค่ะ และลำดับต่อไปจะเป็นการแจ้งแนวทางการดำเนินโครงการ ซี จี อาร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคุณมณี มณีแสง ผู้ช่วยผู้จัดการ ด้านพัฒนาการกำกับดูแลกิจการ สมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทย ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบริษัทจดทะเบียนที่ได้รับการประกาศรายชื่อในวันนี้นะคะ และหลังจากนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมตัวสำหรับการประเมินในปีถัดไปนะคะ ในวันนี้นะคะดิฉัน จะมาแนะนำ วิธีการสำรวจนะคะของโครงการ ซี จี อาร์ ประจำปี สองห้าหกแปด นะคะ ซึ่งในการสำรวจในปีถัดไปเนี่ยมันจะมีบางอย่างนะคะที่ยังคงเดิม และจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ จึงอยากจะมาทำความเข้าใจกับบริษัทจดทะเบียนให้ท่านได้เตรียมตัวก่อนล่วงหน้านะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อหลักๆนะคะ ถ้าเกี่ยวกับโครงการ ซี จี อาร์ ประจำปี สองห้าหกแปด เนี่ย จะมีทั้งหมด สาม หัวข้อด้านบนนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเราจะมาชี้แจงให้ท่านเข้าใจถึงการอ่านนะคะ ข้อเสนอแนะรายบริษัท ซึ่งปีนี้ค่ะในการจัดทำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ เรื่องการประเมิน ซี จี อาร์ นะคะ ในปี สอง ศูนย์สองห้า นะคะ ค่ะ สำหรับการประเมินในปีหน้านี้นะคะ เรายังคงหลักการเดิมของโครงการ ซี จี อาร์ ค่ะ คือเป็นการประเมินบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาด เอ็ม เอ ไอ นะคะ และประเมินจากข้อมูลที่เผยแพร่ทั้งหมดของบริษัทนะคะ ไม่ใช้ข้อมูลภายในค่ะ โดยที่เรายังคงหลักการที่ประเมินจากมุมมองของบุคคลภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆบริษัทที่แนบเอกสารที่เป็นเอกสารภายในนะคะ เราจะไม่นำมาใช้ในการประเมินนะคะ ค่ะ ในส่วนข้อสงวนสิทธิ์ของเรานะคะ โครงการ ซี จี อาร์ เราเนี่ยจะมีข้อสงวนสิทธิ์ตรงที่ว่าข้อมูลทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยจะต้องเป็นข้อมูล Public เท่านั้น เราไม่ใช้ข้อมูลภายใน และในการสำรวจดังกล่าวนะคะ เราก็จะทำในช่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ จนถึงวันประกาศผล ซึ่งตอนนี้เราก็ได้กำหนดไว้แล้วนะคะ ซึ่งจะแจ้งท่านในวาระถัดไปนะคะ ค่ะ คุณสมบัติของบริษัทที่เข้าข่ายที่จะ ทำประเมินและไม่ทำประเมินโครงการ ซี จี อาร์ นะคะ ในเบื้องต้นได้แจ้งท่านไปแล้วว่าโครงการ ซี จี อาร์ เนี่ยไม่ต้อง volunteer ไม่ต้องสมัครนะคะ เราประเมินบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์และตลาด เอ็ม เอ ไอ ยกเว้นบริษัทที่เข้าข่าย หนึ่ง กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูกิจการ สอง กำลังเข้าข่ายจะถูกเพิกถอนนะคะ หรือในการประเมินปี หกแปด เนี่ยบริษัทไม่ได้จัด เอ จี เอ็ม หกแปด เราก็จะไม่นำประเมิน และบริษัทที่ถูกเปรียบเทียบปรับกล่าวโทษ ลงโทษทางแพ่งจากสำนักงานกลต.นะคะ ในกรณีที่เกี่ยวกับ Insider Trading การปั่นหุ้น การที่เผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จ หรือการปฏิบัติงานโดยไม่สุจริตนะคะ ก็จะนำมาเป็นหนึ่งในข้อที่จะงดเว้นไม่ทำประเมิน ซึ่งถ้าหากท่านถูกเปรียบเทียบปรับกล่าวโทษ หรือว่าลงโทษทางแพ่งจากสำนักงานกลต.ท่านจะถูกงดเว้นไม่ทำประเมิน สอง ปีนะคะ โดยนับปีที่ถูกลงโทษเนี่ยเป็นปีที่หนึ่งค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าท่านถูกชี้มูลความผิดจากหน่วยงาน เช่นจากปปช ปปง ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นในองค์กรนะคะ ในระดับผู้บริหารกรรมการหรือตัวบริษัทเองเนี่ยก็จะงดเว้นไม่ทำประเมิน สอง ปีเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าบริษัทจดทะเบียนเนี่ย มีกรณีทั้ง ห้า ข้อนี้ก็จะไม่ได้รับการประเมินนะคะ แต่หากว่ามีการส่งข้อมูลหรือรายละเอียดบางอย่างตามที่โครงการสอบถาม ก็จะนำมาข้อ หนึ่งจุดหก นะคะ ก็คือจะนำมาประกอบการพิจารณาว่าจะประเมินหรือไม่ประเมินบริษัทนะคะค่ะ สำหรับขั้นตอนการประเมินของโครงการ ซี จี อาร์ นะคะ โครงการ ซี จี อาร์ เนี่ยจะเริ่มเปิดให้ท่านเข้ามาตอบแบบตอบรับว่าในปี สองห้าหกแปด นี้ ท่านจะเข้าร่วมตอบแบบสอบถามกับเราหรือไม่นะคะ โดยเราจะส่งไปให้ในช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ ในช่วง หนึ่ง พฤษภาถึง สามสิบ มิถุนายน เราจะเปิดให้บริษัทจดทะเบียนเข้ามาตอบแบบสอบถามออนไลน์กับทางโครงการค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยา ทางทีม IOD จะเข้าไปประเมินบริษัทจดทะเบียนค่ะ และประกาศผลในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด ค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ เช่นเดิมบริษัทจดทะเบียนสามารถล็อกอินเข้าระบบ เซตลิงก์ของตัวเองนะคะ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดผลประเมินประจำปีของตัวเองได้เลยค่ะค่ะ ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของเกณฑ์นะคะ ซี จี อาร์ ในปีหน้าว่าจะมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไงนะคะ ในสไลด์เนี่ยจะเป็นการทำเทียบนะคะ ตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ซึ่งจากหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในปีหน้านะคะ เรายังคงประเมินด้วยหลักเกณฑ์เดิมนะคะ แต่มีเพิ่มมาใหม่หนึ่งข้อในหมวด B ซึ่งข้อที่เพิ่มเข้ามาค่ะเป็นข้อ penalty เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ penalty ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับบริษัทจดทะเบียน เพราะว่าหากท่านไม่มีการกระทำผิดอะค่ะ เกณฑ์ข้อนี้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะไม่ถูกนับอยู่ในเวทหรือน้ำหนักปกติ เพราะว่าโบนัส penalty ของโครงการ ซี จี อาร์ เนี่ยเป็นการบวกลบดิบหลังจากที่ท่านคำนวณคะแนนในข้อปกติเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้านะคะ เกณฑ์การสำรวจจะไม่ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ข้อนะคะ จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ข้อค่ะ แต่น้ำหนักในการประเมินยังยังเป็นน้ำหนักเดิมนะคะ ยังเป็นแบบเดิมอยู่ค่ะ ในตัวเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อค่ะ และจะมีเกณฑ์ใหม่เพิ่มเข้ามา หนึ่ง ข้อ โดยในการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือในหมวด A เนี่ยจะมีเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไป สาม ข้อ หมวด B จะมีเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไป หก ข้อนะคะ หมวด C จะมีเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไป หนึ่ง ข้อ และหมวด D จะมีเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไป หนึ่ง ข้อ แล้วก็หมวด B จะมีเกณฑ์ใหม่เพิ่มเข้ามา หนึ่ง ข้อที่เป็นข้อ penalty นะคะ ค่ะ ในหมวด A นะคะ ข้อแรกเนี่ยจะเป็นการเพิ่มแนวพิจารณานะคะ ก็คือตัวสีแดงเนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามา จะเป็นการเพิ่มแนวพิจารณาเข้ามาให้ครอบคลุมประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง อี เอ จี เอ็ม ที่ปัจจุบันเนี่ยบริษัทจดทะเบียนก็มีการใช้บริการเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะคะ ต่อมาข้อ เอ สิบเก้า ค่ะ ข้อ เอ สิบเก้า เนี่ยเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มแนวพิจารณาเข้ามาเพื่อให้ครอบคลุมเกี่ยวกับประเด็น e-proxy นะคะ ที่ตอนนี้ก็มีบริษัทจดทะเบียนเนี่ยใช้งานระบบนี้เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ เอ สามสิบหก นะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์หรือแนวพิจารณานะคะ แต่เป็นการปรับเนื้อหาให้สอดคล้องกับเหตุแห่งการไม่ทำประเมินข้างต้นนะคะ ที่เรากล่าวมาให้มีความสอดคล้องกันเฉยๆนะคะ แต่ว่าตัวเกณฑ์และแนวพิจารณาเนี่ยยังคงเดิมค่ะ ต่อมาหมวด B นะคะ หมวด B เนี่ยจะเป็นการเพิ่มแนว บี สิบสาม นะคะ จะเป็นการเพิ่มแนวพิจารณาเพื่อให้ครอบคลุมในสิ่งที่บริษัทปฏิบัติจริงณปัจจุบันนะคะ ค่ะ บี สิบสี่ นะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการขยายตัวแนวพิจารณานะคะ โดยใส่ในเรื่องของเอ่อ Cyber Security นะคะ สำหรับบางกลุ่มธุรกิจที่เขาไม่มีตัวผลิตภัณฑ์ให้กับผู้บริโภคนะคะ ค่ะ ต่อมา บี สิบแปด นะคะ บี สิบแปด เนี่ยเป็นการเอ่อไม่ได้เป็นการเปลี่ยนเกณฑ์หรือแนวพิจารณานะคะ แต่เป็นการเนื่องจากว่าข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่เอ่อเกี่ยวกับโบนัสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ priority การให้คะแนนว่าข้อไหน เนื่องจากว่าอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ คะแนนโบนัสของ IOD เนี่ยจะมีความไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นการ priority ตัววิธีการให้คะแนนว่าข้อไหนควรจะได้คะแนนมากน้อยกว่ากันนะคะ เป็นการ priority ใหม่ค่ะ ค่ะ ต่อมา บี ยี่สิบสี่ นะคะ บี ยี่สิบสี่ เป็นเรื่องของการเพิ่มแนวพิจารณาให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ บี ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นการปรับแนวพิจารณาค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มรายละเอียดที่เข้มข้นขึ้น เพราะว่าเอ่อเนื่องจากว่าข้อนี้นะคะ บริษัทจดทะเบียนเนี่ยเอ่อทำคะแนนได้ค่อนข้างสูง เราก็เลยมองว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทจดทะเบียนเนี่ยน่าจะสามารถปฏิบัติได้เข้มข้นยิ่งกว่าเดิมค่ะ เราก็เลยมีการเพิ่มแนวพิจารณาเข้ามาค่ะ ต่อมาข้อ บี ยี่สิบแปด นะคะ เป็นการเพิ่มแนวพิจารณาค่ะ และอันนี้เป็นข้อใหม่นะคะ เป็นข้อ penalty ค่ะ เพิ่มเข้ามาอย่างที่แจ้งไปข้างต้นนะคะว่าถ้าเป็นข้อ penalty เนี่ยเอ่อถ้าบริษัทไม่ได้ดำเนินการเรื่องนี้ไม่ต้องมีความกังวลเลยนะคะ เพราะว่า penalty ของ IOD คือเป็นระบบบวกลบดิบ หักลบดิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไม่ทำก็คะแนนตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะไม่ไปสะท้อนในคะแนนปกติของท่านอยู่แล้วค่ะ ต่อมา ซี ยี่สิบสี่ นะคะเอ่อ ซี ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นเรื่องของการปรับเพิ่มแนวพิจารณาเอ่อแนวพิจารณานะคะ โดยเป็นการที่ให้เผยแพร่ One Report เนี่ยอยู่บนเว็บไซต์ ซึ่งโดยปกติบริษัทก็มีการเปิดเผยอยู่แล้วนะคะค่ะ และ ดี สี่สิบสี่ นะคะ เป็นการปรับแนวพิจารณาให้สอดคล้อง ถ้าหลาย ๆ ท่านอาจจะจำได้ว่าเรามีเกณฑ์พิจารณาที่เป็นหลักเกณฑ์เกี่ยวกับหลักการให้ผลตอบแทนผู้บริหารแล้วก็ ซี อี โอ นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เอาหลักเกณฑ์นั้นนะคะมาใส่เพื่อให้มีความสอดคล้องกันค่ะค่ะ ในส่วนของเกณฑ์นะคะ สิบเอ็ด ข้อที่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ หนึ่ง ข้อที่เบิกบวกเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ เราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด เพราะว่าเดี๋ยวในท้ายสุดอะค่ะ เราจะมีการแนะนำกิจกรรมสัมมนางานหนึ่งที่จะมาขยายความในเกณฑ์ สิบสอง ข้อนี้ให้บริษัทจดทะเบียนได้ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมาเรียนเชิญท่านเข้าร่วมงานสัมมนานั้นนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการประกาศผล ซี จี อาร์ ค่ะ การประกาศผล ซี จี อาร์ เนี่ยเอ่อเรายังคงแนวทางเดิมนะคะ ก็คือประกาศผลเนี่ยโดยใช้สัญลักษณ์บรรษัทภิบาลแห่งชาติตามช่วงคะแนน และประกาศผลตั้งแต่ช่วงคะแนน ดี ไปจนถึง ดี เลิศนะคะ แบบแรก และแบบที่สองก็คือประกาศผลตามกลุ่มขนาด Market Cap นะคะ โดยประกาศที่ Top Quartile ของแต่ละ Market Cap นะคะ ซึ่ง IOD เนี่ยอาจจะมีการจัด Market Cap ที่ไม่เหมือนของที่อื่น เรามีการจัด Market Cap อยู่ที่ สี่ กลุ่มนะคะ ตามรายละเอียดที่เราเคยแจ้งบจ.ไปนะคะ ค่ะ โดยการประกาศผลของโครงการ ซี จี อาร์ เนี่ยก็ยัง คงใช้หลักการเดิมนะคะ ก็คือเราจะประกาศผลบริษัทจดทะเบียนที่ได้ สาม ดาวขึ้นไปทั้งหมด และก็ประกาศผลตาม Top Quartile ยกเว้นบริษัทที่เข้าข่ายเหตุแห่งการไม่ประกาศผลนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้ประกาศผลนะคะ ซึ่งเมื่อไม่ได้รับการประกาศผลของโครงการ ซี จี อาร์ นะคะ เราก็จะไม่มีการส่งข้อเสนอแนะหรือรายละเอียดใดๆให้กับบจ.นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการทำสรุปมาให้นะคะว่าปีหน้าเนี่ยเราก็จะประกาศผลตั้งแต่ สาม ดาวขึ้นไป ซึ่งก็คือ เจ็ดสิบ คะแนนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ประกาศผลตาม Top Quartile ของแต่ละกลุ่มนะคะ ค่ะ สุดท้ายหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาขออนุญาตแนะนำวิธีการดูข้อเสนอแนะรายบริษัทที่ท่านจะได้รับในปีนี้นะคะ ที่พอวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านล็อกอินเข้าระบบ SETLINK แล้วไปดาวน์โหลดมาเนี่ย หน้าตามันจะมีการเปลี่ยนไปจากเดิมเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยเราจะให้ข้อมูลเป็นเอกสาร พี ดี เอฟ นะคะ แต่ปีนี้เนี่ยข้อมูลที่ท่านได้รับนะคะ จะเป็นในรูปแบบของ Excel ไฟล์นะคะ ซึ่งเราก็เลยมีความกังวลว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีความสับสนในการดูข้อมูลนะคะ เราเลยขออนุญาตมาแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้ทราบวิธีการดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ค่ะใน Excel ไฟล์นะคะ ท่านจะพบข้อมูลหลักๆสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกจะเป็นข้อมูลของบจ.นะคะ ก็คือจะมีชื่อ หลักชื่อบริษัทนะคะ ชื่อย่อหลักทรัพย์ วันปิดรอบบัญชี แล้วก็ตลาดที่ท่านอยู่ว่าท่านอยู่เซ็ตหรือ เอ็ม เอ ไอ นะคะ แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรม หมวดธุรกิจของท่าน แล้วก็ตัวดัชนี ตัวดัชนีนี้ค่ะ คือปัจจุบันนะคะของโครงการ ซี จี อาร์ เนี่ย เราจะมีดัชนีอยู่สองตัว ก็คือเซ็ตร้อยกับเซ็ตห้าสิบนะคะ ที่เราจะใส่ให้ แล้วก็ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มเซ็ตร้อย เซ็ตห้าสิบเลยก็จะเป็น Dash นะคะ แล้วต่อมาเป็นเรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะคะ หรือว่า Market Cap ซึ่งของ IOD เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะคะเอ่อซึ่งพอท่านเห็นตรงนี้แล้วเนี่ย ท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไม Market Cap ในของ IOD เนี่ยมันถึงต่างจากที่ท่านเห็นในเว็บไซต์ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ ของ IOD เนี่ยเราเป็นการเอาเอ่อ Market Cap ทุกวัน สองร้อย กว่าวันเนี้ยนะคะ มาเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับวันปิด ของตลาดหลักทรัพย์ซะทีเดียวนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของผลประเมินค่ะ อันนี้ก็จะแสดงด้วยสัญลักษณ์บรรษัทภิบาลแห่งชาตินะคะ ตั้งแต่ระดับ ห้า ดาวไปจนถึงไม่มีดาวเลย ไม่ ถ้าไม่มีดาวนะคะ มันจะเขียนว่าเป็น N ทับ A นะคะ นั่นแสดงว่าท่านยัง ยังไม่ได้ หนึ่ง ดาวนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นคะแนนรวมนะคะ แล้วก็คะแนนรายหมวดค่ะ คะแนนของโครงการ ซี จี อาร์ เนี่ย ถ้า ตามความเป็นจริงอะค่ะจะมีทศนิยมนะคะ แต่เวลาที่เราแสดงให้บจ.เห็นเนี่ยก็จะเป็นเราจะตัดทศนิยมออกนะคะ ไม่ปัดขึ้นปัดลงนะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ ซึ่งเวลาที่ท่านดูข้อมูลตรงส่วนนี้นะคะ แล้วท่านจะไปเทียบกับข้อมูลอื่นๆของ IOD เช่นภาพรวม Market Cap หรือว่าตามกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยท่านก็เอาคะแนนรวมนะคะไปเทียบได้เลยค่ะ ส่วนที่สองของข้อมูลนะคะจะเป็นข้อมูลที่เราจะทำข้อเสนอแนะรายข้อ โดยคอลัมน์แรกเนี่ยก็คือจะเป็นเลขข้อที่ท่านไม่ได้คะแนน Excellent นะคะ ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะ ถ้าท่านได้คะแนน Excellent หรือได้คะแนนโบนัสเนี่ยเราจะไม่ได้นำมาแนะนำนะคะ เราจะแนะนำเฉพาะข้อที่เป็น Poor หรือเป็น Good เท่านั้นนะคะ โดยที่คอลัมน์แรกเนี่ยจะเป็นข้อว่าท่านข้อไหนที่ท่านยังปฏิบัติไม่ได้ Excellent นะคะ คอลัมน์ที่สองเป็นคำอธิบายหลักเกณฑ์ค่ะว่าหลักเกณฑ์นั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ และคอลัมน์ที่สามเป็นคะแนนของบริษัทท่านที่ได้รับในปีนี้นะคะ ในข้อที่ยังไม่ได้ Excellent ค่ะ โดยที่ท่านจะเห็นว่ามันจะมีอยู่สองคะแนนนะคะ ก็คือเป็น Poor กับ Good ซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะอาจจะต้องให้ท่านทำความเข้าใจท่านนิดนึงตรงที่ว่า Good เนี่ยจะเป็นเกณฑ์ที่เอ่อจะเป็นคะแนนสำหรับเกณฑ์ที่เป็นเกณฑ์ประเภท เลเวลเท่านั้น เลเวลก็คือในเกณฑ์ข้อนั้นเนี่ยจะมีเป็นคำตอบจะเป็นเอ่อ poor good excellent เพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวลจะมี good แต่ว่าถ้าเป็นคำถามประเภท yes no คือมีหรือไม่มีจะไม่มีคะแนน good ให้นะคะ จะมีแค่คะแนน poor กับ excellent เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสำหรับ poor ค่ะ poor ของข้อที่เป็น yes no เนี่ยจะมีความค่อนข้างเข้มกว่าข้อที่เป็น level ตรงที่ว่าถ้า poor ของข้อที่เป็น yes no เนี่ยสมมุติเรามีแนวพิจารณา สาม ข้อ ท่านทำไม่ได้ หนึ่ง ข้อจะตก poor ทันทีสำหรับข้อที่เป็น yes no เนี่ยมีแนวพิจารณา สาม ข้อ ท่านต้องทำให้ได้ทั้ง สาม ข้อถึงจะได้ excellent ถ้าท่านทำไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่งท่านจะตก poor ทันที แต่สำหรับเกณฑ์ที่เป็นประเภทเลเวลถ้ามีแนวพิจารณา สาม ข้อ ท่านทำไม่ได้ หนึ่ง ข้อ ท่านยังได้คะแนน good อยู่ ท่านยังไม่ลงไป poor แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านไม่ได้ทำทั้ง สาม ข้อเลย ท่านจะได้รับคะแนนเป็น poor ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างของข้อ poor นะคะ ระหว่างข้อ poor ของเกณฑ์ประเภท yes no กับข้อ poor ของเกณฑ์ประเภท good จะมีความที่ เพราะว่าเราเราจะเจอว่าหลาย ๆ บริษัทเนี่ยสอบถามเรามาเหมือนกันว่า อ้าว อันเนี้ยบางครั้งอ่ะเราก็ทำได้ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อนี่ทำไมถึงได้คะแนน poor ทำไมถึงไม่ได้คะแนน ต้องดูค่ะว่าเกณฑ์ข้อที่ท่านทำได้เนี่ยเป็นเกณฑ์ประเภทไหน ถ้าเป็นเกณฑ์ประเภท yes no เนี่ยทำไม่ได้ หนึ่ง ข้อก็คือ poor ทันที แต่ถ้าเป็นเกณฑ์ประเภท level เนี่ยท่านสามารถที่จะทำไม่ได้บางข้อก็ยังได้คะแนนอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดนะคะของวิธีการดูหรือว่าวิธีการเทียบกับคะแนนในกลุ่มอุตสาหกรรม หมวดธุรกิจต่างๆอะค่ะ ส่งไปให้ท่านอีกนะคะ ก็เรียนเชิญท่านบริษัทจดทะเบียนนะคะ ติดตาม ซี จี News ของโครงการ ซี จี อาร์ นะคะ เราจะมีรายละเอียดพวกนี้ให้ค่ะ ค่ะ แล้วก็หลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าถ้าดูแล้วมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลคะแนนที่ได้รับต้องทำอย่างไรนะคะ ทุกปีค่ะ โครงการ ซี จี อาร์ เราเนี่ยจะเปิดให้ท่านสอบถามประเด็นหรือข้อสงสัยในผลประเมินหรือคะแนนที่ได้รับค่ะ ผ่านช่องทางอีเมลของโครงการนะคะ รบกวนไม่ ไม่เป็นโทรศัพท์นะคะ เพราะว่า เอ่อ เจ้าหน้าที่ของ IOD อะค่ะ ไม่ได้มีคะแนนของท่านอยู่ในมือ เพราะฉะนั้นถ้าท่านโทรมาสอบถามเนี่ย เราก็ยังคงไม่สามารถให้ข้อมูลกับท่านได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องสอบถามมาทางอีเมลนะคะ แล้วก็ทางเจ้า เอ่อ ทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ จะทยอยตอบข้อมูลให้ท่านตามลำดับการส่งคำถามนะคะ โดยที่เราขอความกรุณาท่านส่งคำถามมาภายในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ไป เอ่อ ดูข้อมูลของบริษัท แล้วก็ทยอยตอบข้อซักถามของท่านนะคะ โดยที่เราจะเริ่มส่ง คำตอบให้ท่านนะคะ ในวันที่ เก้า ธันวาเป็นต้นไปค่ะ ค่ะ ขอย้ำนะคะ ส่งคำถามมาภายในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ แล้ว IOD จะทยอยส่งคำตอบให้ท่านวันที่ เก้า ธันวานะคะ หลายๆบริษัทอาจจะสอบถามว่า หลังจาก เก้า พฤศจิกายังสามารถสอบถามได้หรือไม่ อ่า ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ คือเนื่องจากว่าถ้ามีคำถามเยอะมากเนี่ย ถ้าท่านสอบถามมาหลังจากนั้นนะคะ คือก็อาจจะเป็นคำตอบอาจจะไม่ได้ภายในปีนี้ อาจจะเป็นปีหน้า มกรากุมภาไปอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนให้สอบถามมาตามเวลาที่เรากำหนดนะคะ ค่ะ แล้ว เอ่อ สำหรับท่านที่สนใจข้อมูลหรือเอกสารที่นำเสนอในวันนี้นะคะ เอ่อ หรือว่าหลักเกณฑ์การประเมินต่างๆ ที่ ที่เรานำเสนอไปเนี่ย ท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ IOD นะคะ เอ่อ ในส่วนของโครงการพิเศษ แล้วก็รายงานการกำกับดูแลกิจการ แล้วก็ไปที่โครงการ ซี จี อาร์ โดยเราจะใส่ไว้ว่าเป็น ซี จี อาร์ สองศูนย์สองสาม นะคะ ท่านก็เข้าไปดูรายละเอียดในนั้นได้เลย และสำหรับบริษัทจดทะเบียนที่รู้สึกว่าข้อเสนอแนะที่ได้รับยังไม่เพียงพอกับการพัฒนาการกำกับดูแลกิจการของตัวเอง อยากได้เพิ่มเติมจากนี้นะคะ เอ่อ IOD มีบริการหนึ่งที่เรียกว่า เอ่อ รายงานการกำกับดูแลกิจการเฉพาะบริษัท ซึ่งในตัวรายงานค่ะ จะมีการนำเสนอผลคะแนนของบริษัทเนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ข้อให้ท่านได้รับทราบเลย ไม่ว่าจะเป็นคะแนน Poor Good Excellent Bonus หรือ Penalty ถ้าท่านสนใจบริการนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้สั่งซื้อได้ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ IOD นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม การสั่งซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะในส่วนของ เอ่อ รายละเอียดต่างๆ คืออันนี้เป็นการยกตัวอย่างเกณฑ์ที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ว่าในส่วนของเกณฑ์ทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ข้อเนี่ย มันจะมี minor change ที่เป็นเหมือนอาจจะมีการปรับ wording หรืออะไรเล็กน้อยนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้หยิบมานำเสนอนะคะ ซึ่งในส่วนของการ ตัวรายละเอียดโครงการทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ข้อที่เราจะเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ย เราจะเผยแพร่อยู่บนเว็บไซต์ของ IOD นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโครงการพิเศษ แล้วก็ไปรายงานการกำกับดูแลกิจการนะคะ แล้วก็ไปที่โครงการ ซี จี อาร์ สองศูนย์สองห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นโฟลเดอร์ โดยท่านสามารถที่จะไปดูรายละเอียดพวกนี้นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จบรายละเอียดของ ซี จี อาร์ วันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการดำเนินงานปีหน้าว่าเราจะมีอะไรที่จะเหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนไปบ้าง หลังจากนี้ค่ะจะขอเชิญชวนท่านบริษัทจดทะเบียนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาค่ะ เราจะมีการจัดงาน ซี จี อาร์ Workshop ครั้งที่สองนะคะ ในรูปแบบออนไลน์ค่ะ เอ่อ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีการแนะนำวิธีการเปิดเผยข้อมูลตามเกณฑ์ใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็อยากจะเชิญท่านบริษัทจดทะเบียนเข้าร่วมงานนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเปิดให้ท่านลงทะเบียนเนี่ยภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ก็เอ่อ โดยปกติเราจะมี capacity รับได้ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ท่านนะคะ ก็จะขอเป็น หนึ่ง บริษัท หนึ่ง ท่านนะคะ ในการเข้าร่วมระบบออนไลน์ แต่ถ้าท่านใดอยากเข้าเพิ่มเติม โดย เอ่อ โดยที่ เอ่อ มากกว่า หนึ่ง ท่านนะนะคะ ก็สามารถดูถ่ายทอดทาง Facebook ได้ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ปกติงานของเราเนี่ยจะมีทั้งงานที่เป็นออนไลน์นะคะ ก็คือจะมาถามตอบกับท่านวิทยากรได้ใน ใน เอ่อ ในงานสัมมนานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือท่านสามารถที่จะดูได้ผ่าน Facebook Live ของ IOD ค่ะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดนะคะ ก็วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย ก็จะส่งให้บริษัทจดทะเบียนได้ทราบโดยทั่วกันนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดวันนี้ที่จะมาแนะนำในท้ายที่สุดนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามการประกาศผลโครงการ ซี จี อาร์ มาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะคะจะพัฒนาการกำกับดูแลกิจการที่ดีของตัวเองเอ่ออย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับโครงการ ซี จี อาร์ ของเราอย่างดีเช่นนี้ตลอดไปนะคะ ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ